ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปฐมเมฆสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง อุปมาข้อธรรม กับก้อนเมฆ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมฆฝนก้อนใหญ่เกิดขึ้น นอกฤดูกาล พัดเอาฝุ่นละอองธุลี ที่ตั้งขึ้น ในเดือน ท้ายฤดูร้อน ให้อันตรธานหายไป โดยฉับพลัน แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ย่อมทำบาปอกุศล ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานสงบไป โดยฉับพลัน ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อย ห้าสิบหกหน้าที่แปดสิบห้า พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนานั้นสอนให้เราเจริญกุศล และปิดกั้นบาปอกุศล ที่จะเกิดขึ้น ถ้ากุศลเกิดขึ้นในใจของเรา ใจของเราก็ ไม่มีบาป แต่ว่าถ้าปล่อยให้อกุศล เข้ามาสู่จิตของเรา บาปความเศร้าหมอง ก็เกิดขึ้น ในจิตของเรา ในสิ่งที่เราจะต้องรักษาให้มากที่สุดก็คือจิตของเรานั่นเอง วิธีการที่จะรักษาจิตและเลี้ยงจิต ก็คือทำกุศลให้เกิดขึ้น โดยการเจริญมรรคมีองค์แปด ก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง การประพฤติปฏิบัติธรรมเมื่อเรากำหนด ในขณะที่กำหนด ก็มีแต่กุศล จะเจริญมากยิ่งขึ้น และปิดกั้นอกุศล หรือปิดกั้นบาปไม่ให้เกิดขึ้นในจิตของเรา การดำเนินชีวิต เราควรจะเจริญกุศล และปิดกั้นอกุศล เราจึงจะเจริญ ได้